ทำข้าวเหนียวมูนจ้า อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงไม่มีมะม่วงเรามีแต่สตรอเบอรี่เราก็เอาน้ำสตรอเบอรี่เนี่ย มา แช่ข้าวเหนียวไว้เดี๋ยวเราจะมูนตอนเย็นนะคะ เราก็มาดูกันว่า ข้าวเหนียวมูนสตรอเบอรี่ของเราจะสวยขนาดไหนนี่สีสันตอนนี้ ยังเป็นข้าวแช่กับน้ำสตรอเบอรี่นะคะ น้ำสตรอเบอรี่เพียวๆ ข้าวเหนียวแช่น้ำสตรอเบอรี่สีสวยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมนึ่งค่ะ เตรียมนึ่งแล้วก็ เอาไปมูนทีหลังนะคะ นี่ หอมมากเลยอะหอมน้ำสตรอเบอรี่ หอมหอม หอมที่สุดเลย แต่กันนี้เดี๋ยวก่อนนะ สีก็ดูสวยงาม แช่ตั้งแต่เช้าแล้ว นี่เราจะเอาแบบนี้ เตรียมนึ่งสีสวยเนาะ เดี๋ยวนึ่งเสร็จสีจะเป็นยังไงบ้างเราก็มาลุ้นกันเลยนะคะ ว่าจะพริ้งฟุ้งฟิ้งไหมคะ นี่จ้าข้าวเหนียวนึ่งสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมูนกันค่ะ แช่น้ำสตรอเบอรี่ 100% ค่ะ สีชมพูแบบนี้เลย นี่จ้ะ เราไม่มีมะม่วงนะคะ เราก็เลยใช้สตรอเบอรี่นี่เลย เราก็ตักเสิร์ฟ แล้วเราก็จะมี ราดหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ แบบนี้จ้า มาทานด้วยกันนะคะ ข้าวเหนียว มะม่วงทดแทนก็เป็นข้าวเหนียวสตรอเบอรี่จ้ะ
มาชิมกันจ้า กินไปครึ่งครึ่งแล้วนะคะเนี่ย เพิ่งจะมาถ่ายคลิป อร่อย อร่อย สตรอเบอรี่ไม่ใช่เป็นถุงที่แบบสตรอเบอรี่หวานที่สุดนะ ให้คุณฝรั่งไปเอาสตรอเบอรี่ค่ะ ได้ถุงมาแบบ ตู้แช่อยู่ข้างนอกนะคะ นี่ มาเลย น้ำกะทิ ทดแทนข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ทำแบบนี้ก็อร่อยจ้า Sticky rice pudding ดูน้องข้าว Hvordan smager hjem, Christian?
Godt.
Kan du godt lide? ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย